สภาพลมอ่อน ส่งผลให้อากาศไม่ยกตัว เคลื่อนตัวช้า ไม่ถ่ายเท ประกอบกับประชาชนบางส่วน มักจะดำเนินกิจกรรมเผาในที่โล่ง เช่น การเผาขยะ การเผาเศษวัชพืชทางเกษตร เพื่อเตรียมพื้นที่
การป้องกัน ฝุ่นละออง PM 2.5 เราคงไม่ต้องพูดกันถึงเรื่องพิษภัยของ PM 2.5 เพราะมันเป็นสากลแล้วว่า ภัยจากฝุ่นเป็นภัยที่ทำลายสุขภาพอย่างมาก ปีที่แล้ว คนจังหวัดเชียงราย ได้รับ
ไฟป่าหมอกควันทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี ทั้งหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงกลาโหม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงคมนาคม และกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้อง อาสาสมัครและ
ที่ 2 ที่ 15 อาสาสมัครไฟป่าทั้งหลายก็มีหน้าที่ที่จะต้องช่วยกันในการลาดตระเวนป้องกันการสร้างความร่วมมือให้กับพี่น้อง